โอ้ยฉันกินขนมเข้าไปก่อน ฉันกินขนมคนเดียวไม่มีใครมากินกับฉันเลย โอ้ย เฮ้ขอขนมกินได้ไหม ไม่ โอ้ยแต่ฉันอยากกิน ไม่ให้ฉันไม่ให้ โอ้แต่ฉันอยากกินขนม โอ้ย ไปไกลๆซะเจ้าโง่ เอาเฮ้ย ไปไกลๆ โอ้ย ช่างก็แม่งนี่ โอ้ย เอ้ย ทำไมมึงไม่มึง ทำไมมึงไม่เพื่อนกินบ้างดิ ต้องแบ่งเพื่อนเข้าใจไหมอืม ต่อยหน้าเลย เฮ้ย มึงทำกูอย่างนี้ไม่ได้นะ มึงเป็นคนใจดำเว้ย อืม เอ๊ะกูบอกว่ากูบอกแล้วว่ากูจะแบ่ง เฮ้ย มึงไม่ต้อง กูไม่เชื่อ ไอ้นี่ มึงไม่แบ่งขนมกู เอามาขนมเนี่ย นี่ฉันได้ขโมยขนมมากินแล้ว เฮ้ยเพื่อนนั่นมันขนมของใคร เอ่อ ของแอปเปิลฉันแย่งของเขามากิน โอ้ยกิน เอาขนมมา โอ้ยอย่ามายุ่งเรื่องขนมอีก อุ้ย เออ ขนมขนม ขนมครับขนม อุ้ยขนม โอ้ยยังมาแย่งกัน อุ้ยขนมใครเนี่ย ของใคร งั้นฉันหยิบไปกินก่อนนะ โอ้ย งั้นไม่มีใครกินฉันก็กินเอา เฮ้ย ขนมใคร เออ ของคนอื่นฉันไม่รู้ว่าเป็นของใคร ก็นายไม่รู้ไง ฉันบอกให้นายนึกว่ามันเป็นขนมของใคร โอ้ย ว้าว ขนมที่ฉันต้องกิน นี่ จึงได้ขนมมากินจัง โอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นไหม ของฉัน ของฉัน เอาขนมฉันคืนมา เมเกมไม่แบ่งฉันอย่างนั้นเหรอ ไงเจ้าบู เอาขนมมา ขนมผม ของผม อืม อืมง่ายแต่ฉันอยากกินขนม นี่ได้ขนมแล้ว เย้ฉันได้กินขนมแล้วล่ะ เย้ นี่